เกมมันระดับ ห้า ดาว ฟุตซอลทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน สิบหก ปี เฉือนชนะคีร์กิสถาน ห้า ประตูต่อ สี่ นี่คือฟุตซอล ยู สิบหก รายการเอเชียนยูธเกมชิงตั๋ว สอง ใบไปยูธโอลิมปิก ซึ่งตอนนี้ทีมชาติไทยเตรียมเข้ารอบต่อไปไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้มีอยู่ หก แต้มแข่งมากกว่าอิหร่าน ขอแค่อิหร่านชนะซาอุดิอาระเบีย ซึ่งน่าจะชนะสบายๆอยู่แล้ว ทีมชาติไทยจะเข้ารอบต่อไป ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคือเกมนี้มันระดับ ห้า ดาวจริงๆครับ เพราะว่าผลัดกันนำผลัดกันตาม คีร์กีซนำก่อน ศูนย์หนึ่ง ไทยตามตีเสมอแล้วก็แซงขึ้นไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง คีร์กีซไล่มาก่อนจบครึ่งแรก สาม ประตูต่อ สอง ครึ่งหลังเปิดมาไทยแซงไปอีกเป็น สี่ ประตูต่อ สอง เขาไล่มา สี่ ประตูต่อ สาม แล้วเราก็แซงไปอีกเป็น ห้า ประตูต่อ สาม เขาไล่มาสุดท้ายท้ายเกมเนี่ย ห้า ประตูต่อ สี่ ลุ้นจนนาทีสุดท้าย แล้วทวีคูณความเดือดคือทำฟาวล์กันครบ ห้า ครั้งทั้ง สอง ทีมครับ ถ้าทำฟาวล์ครั้งที่ หก หรือครั้งต่อๆไปเนี่ยจะโดนจุดโทษจุดที่ สอง แบบนี้ครับ ซึ่งเราเนี่ยได้ไปลูกหนึ่งและเขาได้แบบนี้ไป สอง ลูก รวมถึงคีร์กิสถานก็ลุ้นแบ่งแต้มกับเราเหมือนกันครับ power play ใส่เรากดดันเราช่วงประมาณ สอง นาทีกว่าๆสุดท้ายลุ้นใจจะขาด แล้วพอฟาวล์กันถี่ขนาดนี้เนี่ยแต่ละฝ่ายก็ต้องมีเหลี่ยมฟุตซอลนะคอยบังคอยยื้อให้เขาทำฟาวล์เรื่อยๆ แล้วก็ลุ้นเอาจุดโทษจุดที่ สอง กันเหลี่ยมมันกันมาก โดย key man คนสำคัญของทีมชาติไทยใน สอง เกมนี้ครับต้องพูดถึงเลยหมายเลข สิบ ของเราบุญยฤทธิ์ครับ เกมแรกยิง หนึ่ง จ่าย สาม เกมที่ สอง ยิง สาม แฮตทริกนะแล้วก็จ่ายไปอีก หนึ่ง โดยทีมชาติไทยถ้าเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ และชนะเกมนั้นเนี่ยจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศจะคว้าตั๋วยูธโอลิมปิกทันที มาลุ้นแชมป์กลุ่มเจอกับอิหร่านวันพรุ่งนี้ครับหรือว่าเป็นตอนเที่ยงคืนที่ข้ามไปวันจันทร์ ดูฟรีทางแอปพลิเคชัน ทเวล Club ครับ เอาใจช่วยช้างศึกโต๊ะเล็กจูเนียร์กันครับ